มาขอรองมาต่อเนื่องกันบ้าง <in> สัสดไม่ใคยเจไหมจะช่วยร้ s <S องออกไปเปิดให้หน่อยเถอะ oh, <no. S 1> เรามีกบ๊อยู่นะ Miss, นี่พวกเราจะเข้าไปแล้วนะจะเข้าไปแล้วนะเปิดได้ไหม เทีบเอาไม่ได้ลราขึ้นรูปมือ,อมาเพ <ไป S 2> ื่อเช่ครับผมต้องฟันนะก็ใช่ไงก็ต้องใช้มือเงโอเคเปิดเทีบเลยหยุดหยุดโอเคกำลังเจาะไปแล้วแต่เทียบแล้วกันแต่ได้ข่าวว่าโดนกัดด้วยรู้สึกนั่นไง ฉันบอกว่าให้ออกห่างเราจะช่วยนะจะช่วยยังไงล่ะไอ้พวกเขาโดนกัดนะฉันบอกให้ออกไปฉันโดนกัดปล่อยมันเถอะใจเย็นเดี๋ยวเราก็หาทางช่วยได้หาทางช่วยได้งั <h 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 ้นเหรอแฟนฉันก็โดนกัดนะแล้วก็ป่วยตายแล้วเนี่ยยังจะบอกปลอดภัยอีกเหรอมีแฟนด้วยเหรอยังจะตะกละ ปล่อยฉันไปเหอะเฮ้ยเฮ้ยโอเควิลีอะไรคัมวิดอัพเราจะหาทางช่วยเธออยู่นะเฮ้ปืนอยู่ใช่ไหมแล้วมีกระสุนใช่ไหมพูดถึงกระสุนเลยเอามาให้ฉันฉันสามารถจบเรื่องนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอร้องฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มันจบแล้วยูแคนแฮะเธอทำอย่ายงนี้ไม่ได้นะฉันทำได้สิเอาไหมเจ้าตือขอร้องบ้าไปแล้วขอร้องเอาไปเถอะขอแค่สองวินาะทีกับหนึ่งลูกกระสุนแล้วเรื่องมันจะจบออกมาเอ้ยช um> ิบหายอุ้ย โอ้โหชิบหายแล้วปืนคารีปืนอยู่กับตัวไหมเงียบบอกนะนั่นไนโอ้ใจยินก่อนเราจะช่วยนะทำไม่ได้หรอกขอร้องผ่อนคลายเธอไม่อยากจะทำอย่างนี้หรอกเราจะหาหมอให้แล้วทุกอย่างจะโอเค,คไม่เฮ้ยโอ้โห เชี oh ่ยโอ้โหโอ้โหแตกเลยโอ้ยโอเครออกไปได้ละ it's not good <they> shit ไปเร็วเข้ามาโอเค ทุกคนโอเคไหมใช่แต่ว่า,สสญญาช่วยความมันไมได้ลิเตอร์เงียังนโอเคแต่ก็ได้ของที่จำเป็นมาแล้วนะได้ขวานมาไงโอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะเปิดปาะเสีนาทีเพิ่งบอกสวัสดีและนี่ยังนั่งฟังอยู่วิทยุมันไม่วีแล้วไม่ใช่เลยเห็นอะไรไหมไม่มีอ่ะโชคดีอยู่นะแล้วจะออกไปข้างนอกไหมก็ได้ไม่มันปิดอยู่แต่ก็น่าจะใช้ขวานปิดน่าจะใช้ขวานเปิดได้มั้ง มันบอกว่าทำอะไรหายไป Let's have a look around แน่นอนไปดูข้างนอกกันโอเคแต่ต้องเงียบไว้นะไม่งั้นเสียงมันดังโอเคใครจะไปให้มันเสียงดังเลยบายจีซัสเดินกันเบื่อเลยชิบหาย โอ้โหอบบเรู้สึกไม่ดีเลยกินมันกินทุกอย่างเลยอ่ะมันอาจจะกินพวกเราด้วยก็ได้นะไม่อ่ามันกินแน่นอนฉันคิดว่าตรงนั้นมันจะอาจะรอดได้มั้งใช่เจ้าคิดเหมือนกันแหละโอเคต้อง เงี้ยไว้ก่อนเดี๋ยวนะเราได้รีโมทมาเรายังไม่ได้ใช้เลยใช้แป๊บ <c oughs> ขอเปิดดูข่าวช่องเจ็ดหน่อย <c oughs> เอา้าดูวิธีการใช่ไหม <c oughs> โอเคคิดว่าจะทำได้นะอ่าลองดูใ <c oughs> ช่เปิดช่องสามช่องเจ็ดช่องวันอะไรก็เรื่องของยูเลยทำมันได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวจะลองดูแต่มันจะมีใครมาฉายปะโอ้ดีมากอาจจะช่วยชีวิตเราก็ได้แล้วเนี่ยอืมเฮ้ยมีหันมีหันโอ้เสียงน่าจะใช้ได้แลเนี่ยเอา แต่มันยังไม่ดังพอสิเดี๋ยวนะขอดูอ๋อมันอยู่หลังกระจกนี่ว่านี่ไงมีอันนี้จิบได้ไหมฉันจิบมันไม่ได้หรอกมันอยู่ไกลเกินเอางั้นใช่นี่ไงได้เขานกุญแจอยู่แต่ได้ขวานมาแล้วเราต้องเปิดสิครับเฮ้ย hey, จะทำอะไรเนี่ยเอาทำไม่ได้นะ ต้องหาก <Jade. S 1> ุญแจก่อนผู้ชายคนนั้นน่าจะเป็นกุญแจเนี่ยจะชัวร์ได้ไงล่ะฉันเจออยู่นี่ในออฟฟิศผู้ชายในภาพนี้มีกุญแจอยู่ฉันคิดว่าน่าจะใช้ได้โอเคต้องไปเอากุญแจจะเข้ามาครับนานไหมเนี่ยไม่รู้แต่ขอเวลาอีกหน่อยใช้เวลาคิด โอเคเมื่อกี้มันบอกว่าต้องหากุญแจให้ได้ก่อนใช่ไหมอ่างั้นกูนกนกนหาได้แล้วกูกต้องเปิดได้ใช่ไหมนี่ไงลองดูได้ด้วยเยี่ยมอซ่อมแล้วก็หยิบอันนี้มายังหยิบไม่ได้ดอ๋อประตูยังไม่ได้เปิดเทรีบระเฮ้ยโอเค เปิดกว้างอย่างนี้หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรเดินมานะยิบโอเคคนติงใช้ขวานเขี่ยม,มาก็ได้นะเออใช่แต่มันจะปลาอย่างไรหรอเออเนาะก็ถูกมาปลากันดูปลาแมนไหมอืมอืมแม,ม่นยิ่งกว่ายิ่งกว่าแต่ว่ากูหาคำเปรียบไม่ได้นี่ไง เอาแล้วโอ้โหโอเคตอนนี Naj ้แหละเหมือนจะไปดูว่าเฮ้เปิดข่าวเลยนะเออมาดูหน่อยแต่มีตัวหนึ่งที่เดินไปไม่ได้นั่นก็คือน้องชายเรานะครับโอเคดูหลังให้ด้วยมีอะไรนะ เอเวอร์เรดชื่อก็เขียนไว้อ,อยู่ในพวกน้องชายฉันไม่รู้ว่าเกิดขึ้นกับพ่อแม่นะแต่ที่แน่ๆฉันก็รู้ว่าเธอตายแล้ว <c oughs> ได้ยังเนี่ยบอกว่าขออะไรหน่อยอยงไงขอโทษนะพวก ขอโทษที่ชัวเมล้อยู่ที่นี่แต่เธอต้องข้อใจนะเดี๋ยวนี้ก็ต้องดูแลตัวเองกัได้แล้วโอ้โหก็ต้องขาไม่งั้นก็ไม่ได้กุญแจใช่ไหมโอ้ยยังไม่ให้กดเองอีกออไปฟ,ไฟันทำไมฟันทีเดียวไม่ขาดอ,อุ้ยโอ้ เว้ยเ,เด้เฟรดพาเฟดมาไกลออยังอีกไอ,กอก้รอบหนึ่งองอีกรอบหนึ่งแล้วกันพอ,อแล้วมั้งยังอีกเหรอฟินิชได้แล้ว,วแล้วทีนี้มาฟันหวัวเป็นอะไรของรีไม่แ,แต่ก็เข้าใจนะฆ่าน้องชายตัวเองไงว่า มันก็ไม่เชื่อหรอกว่าถ้าเกิดเรื่องเป็นอย่างนี้จริงอะนะมันก็ต้องจำเป็นรู้สึกเหมือนเกมที่ผมพูดเขาว่าจำเป็นเยอะมากเลยนะได้แล้วกญเ,เจ Holy crap วิ่งแล้ว <c oughs> อาวชิปหายแล้ว <c oughs> เอาแล้ววิงว่งวิงว่งวิง่งวิ่งไปอ๋อแล้วจะล็อกยังไงล่ะ อาอเวล็อกไปได้ปิดไว้ปิดไว้ไวโอเคแค่นี้ก็คงจะปิดได้นะโอเคแต่งานเรายังไม่เสร็จนะ <c oughs> อ,าอ,าอา้าวเป็นอะไรฉันมีกุญแจแล้ว <Grace, S 1> ยีย่ยมสุดยอดมากเลยไปเข้าไปข้างในอ๋อไปอครับครับผม คนน really, right? okay. ี้ชื่ออะไรเดลลี่ปะโอเคเฮ้ยไม่ได้จะใช้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่กดผิดมาดูกันว่าโอเวนเน้ยเตาต้องรีบแล้วมันเสียงอะไรอะ เหมือนเสียงเตือนอะไรทุกอย่างมีซอมบี้ถูกเอ้ยอะไรทิมไม่รู้กำลังเดินไปตามเสียงแต่ทำไมเฟดแบบเที่ยซอมบี้ตัวนี้วะน่ะยังเดินไม่เลิกอีกอย่าบอกนะเว้ยอย่าบอกว่ายกพวกมาเลย โอ้โหชิบหายแล้วเฮ้ยว่าต้องรีบแล้วเฮ้ยไปหาเลยล็อกมว้สิเราต้องทำแล้วมีแผนอะไรไหมเนี่ยโอเคพวกเด็กแล้วผู้พวกเด็กแล้วผู้หญิงเอาไปก่อนเลยนะหาได้มาปิดได้ยังเนี่ยรักคาริลลีปิดประตูไว้กันไม่ให้ซอมบี้เข้ามา ใช้ขวานก็ได <uting vehicle" S 2> uh ้มาชิบหายรุนมาแล้วได้ยินเสียงเร็วเดี๋ยวจะทำสักที่ทำได้อย่ห่างจากหน้าต่างนะไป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 โอเคนี่เลยฉัรู้ว่ามันนายเป็นคนดีโอ้ยหยุดพูดดีแลกจะทำอย่างนี้ไม่ได้อ้ย หายแล้วออือ้รู้อะไรล่ะเิฉันหมายถึงใช่ควรรู้อะไรชิบหายมันมาแล้วอุ้ยโอ้โหยิงแม่นมากโอเค,คเขมรไทยหาอะไรมาปิดประตูระหว่างตอนนี้ไม่ได้ไหมโอเคอุ้ยชิบหายแล้วปิดเขมรไทยหายเจอ,อยัง ไม่มีอะไรเลยเอ้ยเดี๋ยวนะนาตาลจะพังแล้วโอเคไปปิดไว้ก่อนอุ้ยชิบหายเล้วอ๊ยออนี่ไงโอ้ใชไ้ไปเท้าคาถาพิเศษเอามาเด็ดแบบไปครับอุย้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นนะอุ้ยชิบหายลยูกดักโดนเอาคาลี่ก็โดนเฮ้ย ให้เลือกอีกแล้วอมสักคู่หนึ่งเลยเราจะคิดไปไหรวยครับไม่เสียเวลารักไม่มีปืนถ้าช่วยรักก็ไม่รอดเลยคาริคาริไม่มีปืนแต่กระสุนหมดถ้าเราหยิบกระสุนแล้วเติม จะซ้อมวิ่ก็จับขาอยู่นี่ว่าเพื่อแต่เปอร์เซ็นต์ที่ลักจะรอดก็อยู่ที่คารีนะใช่เปล่าคิดตัวไเนี่ยเครียดแล้วเนี่ยเฮ้ยเอาเอาไม่จำจีบมือขอเขาไปาไปครับเราจะใช้เหตุผลช่วยคารีดีแล้วกันาคารีวันนี้เร็วเอาปืนเอ้ยเอากระสุนไปยิง ออเออเออโอ๊ยไม่้ยชิปไม่รอดวะโอ้โหไอ้เหรอเฮ้ยพระเจ้าไปได้แล้วเฮ้ยชิปหายแล้วมึงเออโอ้ยมึงออกไปดิทำไมชอบยุ่งวะเร็วออกไปเร็ว อุ้ยลอลี่อะไรฉันไม่ให้แกมาเอากันอุ้ยทำไมแกมาเอาแกหรอกอีเชิ้ตไอ้ทุกปีหายาให้มึงทันไหมยูเวนเอ้ยเคนนี่มาเฮ้ยเจ้าโอ้โหฉันไม่ปล่อยให้ใครมาตายวันนี้แบบโอเคไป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 โอ้เดี๋ยวเอลอรี่เดี๋ยวมึงมึง ไปหายาให้มึงทำไมวะอุ๊บเชียเ่ยโคตรเครียดเลย <laughs> แล้วดักตายด้วย The fuck โอเคสงสัยจะยึดตรงนี้เป็นที่ตั้งใหม่นะครับซ <c oughs> ิมทายบอกอิวไม่อยากมอง ขออนุญาตมองแรงโอ้พระเจ้าคลาเมทายเอาไปคุยกันละนี่กะว,ว่าจะไม่ให้คนตายแล้วนะแต่นเหมือนให้เลือกให้เลือกเป็นเลือกตายวะมีเสียงปืนอยู่จากที่ไหนก็ไม่รู้ถ้าผมว่าช่วยช่วยรัก คารีก็อาจจะตายมั้งโอ้โหโคตรปวดหัวเฮ็กเลนแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังฟังมาแข่งเอ้ยฟังวิทยุฉันคิดว่าถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปแล้วอเลนต้าเหรอ ใช่ไปหาเพื่อนฉันอยู่ห่างจากกับดักคุณนี้ไปแต่อะไรวะอืมเหมือนจะไปหาเพื่อนครับอำไงดีลิลลี่ไม่เขาจะไปแล้วเฮ้ยเหมือนทำหน้าเครียดๆเจออย่ามาเครียดเรานะเลยเขาเลือกที่จะไปเอง ไฟยูเฟนไปหาเพื่อนเถอะปลอดภัยสุดละเขาคณเลยฉันจะไม่ลืมนี่เลยไปเถอะขอให้ปลอดภัยนะเดี๋ยวจะพยายามยังติดเรื่องตรงนี้อยู่อีกเหรอ เคลียร์ได้แล้วลูกเอ้ยเคลียร์แล้วกลิน้นต้องหาสิ่งผ่อนคลายครับไม่ได้จะดราม่าก็อย่าเพิ่งดาราม่าให้สุดครับเพราะว่านี่คือ The Walking Dead ซีซั่นแรกเอพิโซดแรกด้วยนะครับอย่าเพิ่งทมันดรามาร่มาไป Hey kid Hey k for s p i c k i n g me up ขอบคุณทีวยช่วยเป็นปัญหาต้องช่วยทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมใช่พวกเราก็ต้องทำอย่างนั้นแหละฉันคิดว่านายจะทำอย่างนั้นนะทำไมไม่คิดอย่างนั้นล่ะนายช่วยคลเมนทินหลายรอบแล้วฉันคิดว่านายไม่ใช่ผู้ชายเร็วๆนะเธอต้องปลอดภัยแน่นอนโอเคนายทำได้เยี่ยมอย่างน้อยก็มีกำลังใจอาจจะ นีายบอยมีบังคับให้เดินไปหาคารีด้วยนะก็ต้องทำอะไรกับคารีโอเคก็หาของอย่เดียฉันหยุดคิดเรื่องดักไว่ได้เลยทำไมถึงไม่ช่วยเขาไม่รู้เลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากฉันรู้ว่ามันโงงอะแต่ว่าแต่ว่าฉัน ฉันค well, sure ิดว่าเขาอาจจะชอบเธอเหมือนกันนะอืมแต่ฉันก็ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วอะเข้าใจเดี๋ยวลีมีอะไรทำไมถึงเลือกที่จะช่วยฉันก่อนล่ะอืมากจะช่วยทั้งสองคนอะ อยากช่วยทั้สงสองคนแล้วแหละแต่เธอช่วยฉันก่อนเนี่ยใช่ฉันทำงั้นแหละฉ you know? ันก็เหมือนกันคา่ะลี่เพราะว่าทุกอย่างมันมันต้องอยู่ที่การตัดสินใจครับจริงๆโอเคต่อไปก็ไปหาเคลมของเรานะจ๊ะลอลี่แป๊บหนึ่ง oh, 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 แป๊บหนึ่ง Oh, แล้วก็ดักขอเวลาสักนิดนึงได้ไหมโอเคขอโทษครับขอโทษนะที่ต้องขัดจังหวะไม่ไม่ขัดจังหวะเลยฉันจะจะทำเรื่องอะไรอ่ะอมอ๋อโอ๊กิ๊ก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 ๊อก๊ก๊ก <Ja ๊ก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  แลตอนนี้มันอยู่กับใครอะอย่าพูดถึงวอลกี้ทอกี้ฉันอยากจะคุยกับพ่อกับแม่แต่เขาต้องไปแล้วแน่เลยต้องตายแล้วแน่แต่เราก็ยังไม่เห็นนะอืมลีมานี่สักหน่อยโอเคเดี๋ยวจะมาคุยต่อนะเอาเป็นคำ้าแล้วก็ต่อนะต้องการอะไรกันแน่เธอชอบน้องลูกสาวฉันรอเปล่า ไม่ไม่เลย,ยดีอยู่ให้ห่างจากเขาเลยถ้าเขารู้ว่ารีเอเวอร์เป็นฆาตรกรเขาคงจะเกลียดเธอแน่ได้ยินไหมฉันอยากจะถามคำถามหนึ่งอนระพวกนายฆาตรกรรมอย่างนี้แล้ยังจะมาพูดดี อ้าวฉันรู้ว่าแกเป็นใครและรู้มันเกิดอะไรขึ้นกับแกด้วยอ้าวเดี๋ยวก็จะได้รู้กันแหละว่านายจะเป็นคนยังไงเ <Hey, Lee. S 2> ออมาทางนี้สักหน่อย <c oughs> ไม่ต้องมองอะไรงั้นไม่ชอบพ่อฉ <c oughs> ันต้องตายแนย่ถ้าไม่ได้เธอ ดักก็นะ่าจะช่วยได้นะ uh, แต่เธอก็เป็นคนดีเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันเนะยพวกเราโชคดีที่มีเธอนะดียี่ยมดีเสียงอะไรไหมฉันก็เหมือนกัน <c oughs> มืนเสียงมอเตอร์อะไรทุกอย่างน่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ <c oughs> คิดว่าทางรอดคนอยู่อีกไปไกลชอบแผนที่จังเลย ฉันก็เหมือนกันมีไฟมีน้ำมีอะไรถ้าเรามีทุกอย่างมันก็จะรอดอฉันคิดว่าทุกอย่างน่าจะโอเคนะจัดไปะวัดเมื่อกี้เคทนี่เพิ่งบอกว่ามีไฟมีอะไรดำหมดเลยทูบีคอนติดเอ้ยจบแล้วมาดู Next time on The Walking Dead, Nico I thought we'd be fine if we survived the walkers. Never expected they'd starve us out. I want you to have this, okay? In case you or Clementine starts feeling weak. You don't know me anything, Carly. How you doing, Clementine? I'm really hungry, Lee. We gotta get food, Lee. Soon. Heidi, I'm Andrew St. John. We're from the St. John Dairy. It's beautiful. Don't repeat what happened with the Walkers at Herschel's farm. You choose the kids this time. Something's coming, Lee. There's gonna be a war. The Walkers don't worry as much as the bandits. You fuck with us!

แล้วก็ไปเจอคนคนหนึ่งที่มีฟาร์มอยู่แต่สุดท้ายก็เกิดเรื่องนะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามผมไว้ก็แล้วกันนะครับดกดติดตามไว้ด้นะครับโอเคส่วนสถิติตรงนี้ผมจะอธิบายก่อน,นครับว่าจะเป็นสถิติช้อยตัวเลือกที่ให้เราให้เราดูนะครับว่าคนส่วนมากเขาทำอะไรกันไม่ใช่ว่าเส้นเยอะยิ่งเขา้าแก้ในเรื่องที่ถูกต้องของเกมไม่ใช่นะฮะตอนแรกผมก็เข้าใจงั้นะนะแต่เขาจะผิด <c oughs> โอเค ไลอ้ h e เฮอร์เชลโกหกเฮรเชลหรอโกหกเรื่องอะไรวะโกหกว่าไม่ได้ทำอะไรป่ะน่าจะเป็นสานะที่โกหกเป็น4ีซที่ไม่ช่วยรักนะครับแต่ไปช่วยชอนหรือเปล่าไปดูสิเป็น4ี่สิบเจเป็นต์ทำไมสนอยกันวะเซดวิคินนี่อ๋อเป็น4ีที่เลือกที่จะให้เคนนี่ไปต่อยนะครับ <c oughs> แน่นอนไอ้ลอรี่มันกลนืนเป็น55%ที่ไม่ให้ปืนกับไอ้ผู้หญิงที่โดนกัดนนครับแล้วก็เป็น76%ที่ช่วยคารี่โอ,โ,โอ้โหโคตรส่วนมาก Lady f i r ิรโ,โ,โ,โอเค,นะครับก็จบไปแล้วสำหรับ The Walking Dead รับก็เอาไว้เจอก,กันใหม่เอพิโซดหน้าแล้วกันโอ้โห27นาทีแล้วเนี่ย โอเครับเอฟซดหน้าก็มาเร็วแน่นอนครับเพราะว่าในเกมเก่าแล้วเอฟซดต่อไปมันก็มีให้อ่ตโอนมัติแล้วนะครับโอเคบ๊ายบายครับทุกเีอย่าลืมกดซับสไครต์ด้วย